ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 มกราคม 2568 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูขั้นตอนที่ 2 นะครับ หลังจากที่แม่ไก่ที่เราเอาไปตากแดดละลายไขมันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผอมแล้ว แล้วก็บางตัวก็หมอบครับ ผมก็จะ บำรุงด้วยวิตามินแล้ว ก็ฉีดอะดีโคนอล ครับ แล้วก็เอามาปล่อยฝูงเลย ครับ เดี๋ยวเราไปดู ครับ ในนี้คือที่ปล่อยแม่ไก่ล้วนๆนะครับ ผมเอามาทำไว้ทั้งหมด6แม่ ครับเนี่ยครับ เอามาทำไว้ทั้งหมด6แม่ แต่ว่ามีไข่แล้ว4นะ มีไข่แล้ว4เพราะว่าผมไปดูในรังแล้ว มีกก2อีก2อันมีไข่อยู่ ครับ แต่มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมจะให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเลยรีบไปฟ้ากล้อง แน่ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ตัวสีแดงที่อยู่ในโอ่งนี่ ตัวนี้ครับมันชื่อแบ็กดากอนคู่เกิดเคแมน ไก่ตัวนี้ไม่ได้อ้วนนะครับ เนี่ยครับ ไก่ตัวนี้ไม่ได้อ้วน ไม่ได้อ้วน แต่ไม่ไข่ ครับ ก็ฝากไปผสมทันใจ2 เดือนไม่ไข่เลย ไม่ไข่ไม่หมอบไม่อะไรเลยครับ ก็เลยต้องเอากลับมาทำก่อน ครับ เอากลับมาบำรุงใหม่ อันนี้เอากลับมาได้ประมาณ เกือบ20 วันแล้วนะครับ แล้วก็ เอามาถึงผมเอามากระตุ้นฮอร์โมนอะดีโคนอลแล้วก็ให้กินออกตาซานประมาณ3 วัน 3 วัน 4 วันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนอาหารเนี่ยครับนี่คือกระซ้านะครับ ผมให้ไม่ได้ขาดเลยนะครับเนี่ยครับ ครับ ก็จะเป็นข้าวเปลือกผสมข้าวโพดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอากระซ้าเขาแล้วก็หญ้าเนี่ยให้กิน ครับ คือวันนี้มันไข่ ครับ ข้อแตกต่างของมันคือมันไม่ได้อ้วนนะครับ มันผอมแต่มันไม่ไข่ อันนี้คือต้องใช้ธรรมชาติบำบัด ครับ ก็คือต้องเอามาปล่อยฝูงนะครับ แล้วก็กระตุ้นฮอร์โมนมันด้วยอะดีโคนอล ส่วนรังนี้ก็ ตัวไข่น่าจะอยู่ตัวนุชนูนครับ ผมเอาพ่อพันธุ์มาปล่อยนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นฮอร์โมนให้เพศเมีย คือถ้าเราเอาตัวเมียมาปล่อยอย่างเดียวนะครับ คือความต้องการฮอร์โมนหรือความอยากไข่นะมันจะน้อย แต่ถ้ามันอยู่กับตัวผู้ครับ มันจะคล้ายๆว่าฮอร์โมนมันจะหลั่งไหลได้ดี ครับ ตัวผู้นั่นก็คือเจ้าพรีเมียมนะครับ ผมก็เอามาปล่อยฝูง ครับ เอาช่วงเช้าครับกลางคืนบ่ายๆก็เก็บละ นี่ ครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู เมื่อวานผมเห็นมันไข่อยู่3ใบ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นใบที่4หรือเปล่า ครับ อันนี้ก็คือ ให้รู้ว่าไม่ใช่เฉพาะแม่ไก่ที่อ้วนแล้วไม่ไข่ บางตัวผอมแล้วไม่ไข่ก็มี ผอมแล้วไม่ไข่นะมันมีอยู่2อย่าง <coughs> หนึ่งคือมันเครียด ครับ มันเครียดสองคือมันเคยอยู่ในล็อกมาตลอดเลยครับแล้วมันก็ไม่เคยอยู่ในฝูงฉะนั้นมันก็เลยไม่มีปฏิกิริยาของการตอบโต้ด้วยฮอร์โมนไง ครับ เราก็ต้องกระตุ้นด้วยอะดิโคนอลครับ กระตุ้นเนี่ยผมกระตุ้นไปเข็มเดียวเองนะ 0.5 ซีซีครับไม่ได้กระตุ้นเยอะ แต่ว่าออกตาซานนะผมให้กินประมาณ3วันวันละ1 ซีซี ส่วนที่เหลือก็เป็นข้าวเปลือก ผสมอาหารไก่ไข่นิดหน่อยแล้วก็หญ้าแล้วก็ ข้าวโพดนิดหนึ่งแล้วก็ กระซ้านะครับให้กินทุกวัน ไก่เดี๋ยวเราต้องมาดูเปลือกไข่มาด้วยนะครับไก่เพราะว่าเรากระตุ้นมันแบบนี้ครับ มันมีแม่ที่อ้วนๆแล้วเราทำให้ผอมอันนั้นมันขาดโปรตีน เราเอากระซ้าเข้าไปกระตุ้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาสำรวจไข่ ถ้าไข่เขาสวยเขาสมบูรณ์ก็โอเคแคลเซียมเข้าถึงร่างกายเขาได้ดี ครับกระซ้ามันคือแคลเซียมมันคือไอโอดีน มันช่วยในเรื่องของการ เสริมสร้างกระดูกเสริมสร้างเปิดไข่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะไปกระตุ้น มันจะไปกระตุ้นกล้ามเนื้อของสมองครับให้ทำงานได้ดีแล้วก็ไปช่วยย่อย ในกระเพาะครับ มันจะทำให้ไก่ในกระเพาะเนี่ยครับย่อยดีครับ ครับลองไป search ดูนะครับ ข้อดีของกระซ้ามันคืออะไร ผมก็เคยลงไว้นะ มันไม่ใช่เฉพาะแคลเซียมอย่างเดียวนะครับ ครับจุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งคือไปกระตุ้นกล้ามเนื้อของสมองนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้คือเราต้องใช้ธรรมชาติบำบัดนะครับเนี่ยครับ